สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ
วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา
เปิดใจกว้างๆนะคะ คลิปพลังงานความรักรายเดือนนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น ปรารถนาให้ผู้ที่ฟังคลิปนี้มีความสุขได้คำตอบแห่งความรักค่ะ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ชาวราศีพฤษภนะคะ ในกลุ่มธาตุดินกันเนาะ และคนที่ชอบฟังแบบลัคนา ชอบดูแบบลัคนาก็ฟังไปด้วยกันได้ค่ะ กับเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับดวงความรักคนโสดรายเดือนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องบอกแบบนี้นะคะว่า พลังงานพื้นดวงนะคะ ของราศีพฤษภในมุมของความรัก ถามว่ามีความสดใสไหม ต้องใช้คำว่า อืม ที่เข้ามาไม่ค่อยถูกอกถูกใจ เขาเรียกว่าบางคนก็มีข้อดีของเขามุมนึง อีกคนก็มีข้อดีของเขามุมนึง แต่ไม่ได้อยู่ในคนคนเดียวกัน นั่นหมายถึงคุณอาจจะเจอคนที่ตรงสเปคคุณ แต่ละคนเนี่ยจะตรงสเปคคุณแตกต่างกันออกไป อ่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ทำไมไม่รวมกันอยู่ในคนคนเดียวกัน อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ไพ่พื้นดวงพลังงานความรักของคุณนะคะ ก็คือมีความว้าวุ่นใจนะคะ มีคนมาเข้าหาเราหลายคนในช่วงของเดือนนี้ แต่เราไม่ มันเหมือนตัดสินใจไม่ถูกว่าเราจะเลือกใคร เพราะ เพราะมีดีมีไม่ดีคะ ปะปนกันไปแบบนี้นะคะ ในขณะที่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่อยากที่จะผูกมัดกับใครในเวลานี้ เพราะยังมองไม่เห็นคนที่ใช่ที่สุดดีกว่า ในมุมของคนโสดอะนะคะ ที่กำลังไขว่คว้าหาความรัก ทั้งจากมุมมองที่คุณอาจจะได้ปรับตัวเองในการเข้าสังคมนะคะ หรืออาจจะได้เกี่ยวพันกับดวงการงานนะคะ หรือสิ่งที่คุณกำลังเป็นภารกิจที่กำลังทำอยู่ คุณน่ะนะคะ มีความว้าวุ่นใจตรงที่ว่าคนที่เข้ามาหาคุณน่ะ คุณสมบัติยังไม่ ไม่ถูกอกถูกใจ แต่ในขณะเดียวกันคนที่เขาไม่สนใจคุณ เออ อารมณ์ประมาณนี้ คุณกลับไปรู้สึกชอบเขา คุณอาจจะตกหลุมรักใครบางคน รักแบบอย่างหลงไหล แอบปลื้ม แอบชอบเขา คลั่งรักเขา แต่เขากลับไม่มีทีท่าที่จะเข้ามาจีบคุณเลย หรือทีท่าของเขามันกึ่งกึ่งจะจีบหรือไม่จีบ ซึ่งคุณอะ อยากจะบอกว่าช่วยจีบฉันหน่อยอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าคุณทุ่มเทความรู้สึกอย่างเงี้ยหมดให้ให้ให้กับคนคนนี้ทั้งหมดอะนะคะ ก็เอาเป็นว่าคิดให้ดีๆก่อนนะ ถ้าเขายังไม่ได้แสดงหรือไม่ได้มีท่าทีอะไรสนใจคุณอะนะคะ เราก็อย่าไปกระโตกกระตากหรือ หรือไปเป็นฝ่ายเข้าหานะคะ ให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหาเรา อันนี้ในมุมของผู้หญิง แต่ถ้าในมุมคนที่ฟังคลิปนี้เป็นเพศชายนะคะ เป็นบุรุษนะคะ คือถ้าคุณชอบเขาคุณต้องเช็คก่อนว่าเขามีแฟนหรือเปล่า อ่า เพราะฉะนั้น ต่อให้คุณไปชอบคนที่เขาไม่ชอบเรา คุณต้องเช็คนะคะว่าเขามีคนรักของคุณหรือเปล่า แต่ในคลิปนี้นะคะ มันจะมีพลังงานราศี ที่โดดเด่นที่สุดอาจจะเป็นหกราศีที่จะเข้ามาในช่วงของเดือนนี้ บางคนอาจกำลังคุยกันอยู่ แล้วก็ฟังคลิปนี้แล้วพอดีราศีตรงก็ได้นะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ ราศีที่จะเข้ามาพัวพันกับคุณในเดือนนี้ได้แก่ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันนะคะ ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎค่ะ หกราศีนี้นะบอกเลยว่าโอ้โห เขาจะเข้ามาพัวพันคุณ ทีนี้ถ้าคุณอยากรู้ว่าคนที่คุณไปแอบชอบเขาอะนะคะ ราศีอะไรคุณต้องไปเช็คราศีเขาแล้วลองมาดูซิ บางทีเขาอาจจะอยู่เป็นหนึ่งในหกราศีนี้ที่อาจจะ ไม่กล้าแสดงออกทั้งๆที่ชอบคุณก็ได้นะคะ เราจะได้แบบ เออ เปิดทางหน่อยนะ เปิดโอกาสให้เขาบ้างนะ แบบดูไม่น่าเกลียดนะคะ ทีนี้พลังงานความรักของคุณน่ะนะคะ การเข้ามาครั้งนี้โดยนิสัยของเขาอะเป็นคนร่าเริงนะคะ เป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะ มีอุปนิสัยที่ค่อนข้างเห็นอกเห็นใจคนอื่นที่อาจจะตกทุกข์ได้ยากหรือด้อยกว่านะคะ เป็นคนที่จิตใจดีมากๆ คนที่คุณที่เขาจะเข้าหาคุณนะคะ และต้องต้องใช้คำนี้ เวลาที่คุณกับเขาได้รักกันเนี่ย เวลาที่มีการโมโหหรือไม่ถูกใจกัน เขาจะเป็นคนที่ใจเย็นมากๆนะคะ นี่คือลักษณะนิสัยของคนที่เขามารักคุณ และเขาก็รักคุณด้วยความตั้งใจ และดีไม่ดีคุณอาจจะเป็นรักที่เป็นเหมือนรักแท้ในใจของเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัว ดังนั้นในหกราศีนี้ที่เข้ามาหาคุณจะมี คือพลังงานบ่งบอกว่าเขาจะเป็นคนลักษณะแบบนี้แหละ ขณะเดียวกันนะคะ อุ๊ย บางทีก็ใส่แว่นนะ และในขณะเดียวกันเขาก็จะเป็นคนที่เห็นคุณเป็นคนรัก แล้วก็เป็นคนที่มองเป็นเนื้อคู่เลย ในมุมของเขามองคุณเลยนะคะ และปรารถนาที่จะให้คุณกับเขาอ่ะได้มีโอกาสใช้เวลาหรือแชร์ความรู้สึกกันพัฒนาเกิดขึ้น เป็นเกณฑ์ของความรักได้ในอนาคต เขาปรารถนาและจริงจังและจริงใจในความสัมพันธ์ที่ก้าวเข้ามาจีบคุณหรือก้าวเข้ามาแสดงความรู้สึกกับคุณนะคะ ถือว่าเป็นคนที่ปลอดภัย ความรู้สึกปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกันนั่นคือเขาก้าวมาหาคุณนะ แต่ถ้าคุณไปคลั่งรักไปแอบรักใครก็ตาม ไม่ว่าคนที่ฟังคลิปนี้เป็นหญิงหรือเป็นชาย คุณต้องไปเช็คก่อนว่าเขามีคู่หรือเปล่า นั่นแหละค่ะ เขาถึงได้บอกว่าชะตาเล่นตลกกับคุณตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ว่าคนที่เราชอบเขากลับไม่มีท่าที แต่คนที่เราไม่ชอบเขารู้สึกเขาเป็นคนดีเหลือเกินที่พยายามเข้าหาและดูแลช่วยเหลือคุณ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ และคนที่เข้ามาชอบคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านนะคะ มีความสามารถอยู่แล้วอาจจะมีความสามารถพิเศษในด้านดนตรีด้วยก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่หากิจกรรมทำเพื่อสร้างให้เกิดรายได้อีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นคนแบบนี้ด้วยนะ ทีนี้เมื่อคุณได้พบเจอความรักความสัมพันธ์แบบนี้ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีไหม มัน มันอยู่ที่ว่าคุณพึงพอใจหรือเปล่า เพราะว่าในช่วงเวลานี้คุณน่ะ ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่คุณก็เลือกที่จะนิ่งแล้วก็โสดแบบนี้ แล้วบางทีคุณอาจจะไม่ได้มองหรือไม่ได้สนใจคนที่เข้าหาคุณเลยก็ได้ ลองดูหน่อยนะคะ เพราะบางทีคนคนนั้นเขาก็จริงจังแล้วก็จริงใจนะคะ ลองดูหน่อยนะคะ ยังไงซะคุณก็ปรารถนาในความรักเช่นเดียวกันนะ ทีนี้ในกรณีที่บางคนแบบรอรักเก่านะคะ ถ้ารักเก่าของคุณอ่ะนะ จบแบบ อ่า ถ้ารักเก่าของคุณน่ะจบแบบเขาคบซ้อน เขาปันใจ เขาไปมีคนอื่น พูดง่ายๆคือเขาโกหกไม่ซื่อสัตย์ และถ้าคุณยังคงให้อภัยเขา สามราศีนี้ที่เป็นเกณฑ์รักเก่าของคุณ แล้วจบด้วยลักษณะแบบนี้นะคะ จบด้วยพลังงานไม่ดีคือราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุม สามราศีถ้าคุณมองว่าเป็นเกณฑ์รักเก่า นิสัยเขายังไม่เปลี่ยน และคุณมองว่าเขา เดี๋ยวเขาเลิกกับคนนั้น เดี๋ยวเขาจะสัญญาว่าเขาจะกลับมาหาฉัน เขากลับมาหาคุณ แต่คุณอาจจะเป็นแค่สาราริมทางรอรถ และเขาอาจจะคุยกับคุณพักหนึ่ง แล้วพอรถคันใหม่มา เขาอาจจะขึ้นรถคันนั้นแล้วหายไปจากชีวิตคุณอีก ความซื่อตรง ความซื่อสัตย์ และนิสัยเขายังเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ดังนั้นถ้าคุณรอเมถุน ตุล กุมนะคะ แล้วเป็นเกณฑ์รักเก่าแล้วจบด้วยพลังงานที่เขานอกใจนะ โกหกนะ มองว่าคุณรอไปก็เป็นเหมือน ตัวคั่นหนังสือมากกว่า อืม เป็นที่คั่นหนังสือมากกว่า แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น แต่ก็ไม่ห้ามกันนะคะ เพราะว่าความรักเป็นสิ่งที่เหนือ เหนือเหตุและผลนะคะ เป็นความรู้สึกที่เป็น เป็นด้านอารมณ์จริงๆเลย ก็แล้วแต่คุณตัดสินใจเลย ทีนี้ถ้าคุณมองว่าฉันยังไม่ได้เจอความรักเลยนะคะ ยังไม่ได้เจอความรักแบบนี้เลย ฉันจะไปขอพรความรักที่ไหน ให้คุณขอพรความรักนะคะ โดยการถวายดอกไม้ดีกว่าค่ะ เป็นดอก เอ่อ แนะนำว่าเป็นกุหลาบนะคะ กุหลาบสีชมพู กุหลาบสีแดงก็ได้ ให้เป็นกุหลาบนะคะ แล้วก็ไปขอพรความรักตามสถานที่ที่เขา เอ่อ พูดถึงบอกต่อก็จะดีมากๆ เดี๋ยวขอวนไปที่คนที่พบเจอความรักหกราศีแรกก่อนนะคะ ที่เป็นเกณฑ์รักใหม่ บางทีมักจะมีคำถามว่าเป็นชาวต่างชาติได้ไหม ให้คุณเปิดใจเปิดโอกาสค่ะ เพราะว่าพลังงานดีๆจะเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แม้กระทั่งคุณอยู่ในเซฟโซน เขาก็หาคุณเจอ เขาเรียกว่าพรหมลิขิต แต่คุณน่ะจะรักเขาหรือไม่รักเขามันอยู่ที่คุณค่ะ นี่คือภาพรวมของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือน สิบเอ็ด เดือน เดือนนี้เป็นเดือนที่ อืม ต้องใช้คำว่ายังไม่มีเกณฑ์ตัดสินใจที่แน่นอนสำหรับตัวคุณ แต่เป็นเดือนแห่งการชั่งเลือกของคุณซะมากกว่าค่ะ ฝากช่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากไปดูดวงรายเดือนที่มีเรื่องราวโหราศาสตร์ผสมไพ่ทาโร่ ติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไว้ด้วย ขอบคุณสำหรับการกดปุ่มขอบคุณ หรือปุ่ม Super Thanks ที่เป็นการสนับสนุนช่อง แล้วเดี๋ยวเราจะไปแปะป้ายชื่อของคุณไว้ที่ช่องชุมชนช่องของเราค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา